สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง PLE.channel วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตีลังกาในท่าเวฟเตอร์ ขั้นตอนแรกยืนในท่าตรง ขั้นตอนที่ 2 เตะขาข้างที่ไม่ถนัดไปด้านหน้า ขั้นตอนที่ 3 กระโดดสปริงตัวขึ้น ขั้นตอนที่ 4 สลับเท้าโดยใช้ข้างที่ถนัดนำหน้า ขั้นตอนที่ 5 จากนั้นเตะไปด้านหลังให้ครบรอบ ขั้นตอนที่ 6 สปริงเท้าขวาขึ้น ขั้นตอนที่ 7 จากนั้นทำการเก็บรอบโดยใช้มือเกาะใต้หัวเข่า ขั้นตอนที่ 8 ทำการปล่อยรอบพร้อมลงสู่พื้น เดี๋ยวมาดูแบบเต็มๆกัน ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามถ้าคุณชอบ